หมอเต๋อเคยไปนะ
ครับ เสาหลักเมืองก็หมายถึงว่าการตั้งหลักปักฐานทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวไม่มีวันตกอับ แตะแล้วก็มาแตะที่หน้าผากตัวเอง
นี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมือง ที่ไปจอดรถใช่ปะนี่พูดถึงศาลหลักเมืองตรงนี้นะรู้ป่ะซึ่งจริงตรงนี้มันไม่ต้องเสียหรอกเพราะมันเป็นที่รอบๆตรงนี้ใช่ปะแต่เขาอุตส่าห์มาพาเราไปจอดอะไรเงี้ยก็คือเป็นคนแบบ จิตใจอบอ้อมอารีทางนี้เต็มใจจะให้เขาอย่าไปคิดเลยมากทำบุญเนี่ยแบบอันนี้เราเต็มใจให้ไงเรานัดกัน3คนใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีดีเจอ๋องมีหมอเต๋อพรพิภพคุณการเป็นโปรดิวเซอร์รายการที่แบบมือขึ้นมากตอนนี้แต่มือเราจะตกลงแล้วเพราะฉันเนี่ยฉันโมโหแล้วในวันนี้เนี่ยหมอเต๋ออยากรู้ว่าเวลาที่เขามาแบบ ทำพิธีแบบตั้งโต๊ะยิ่งใหญ่ตามแบบที่ดาราชอบมาทำกันอ่ะเขาทำกันยังไงอ่ะ
สามารถมาจัดกันเองได้แต่เดี๋ยวนี้เขามีทีมจ้างละ
ต้องทำวันไหนอ่ะ อยากพาพ่อพาแม่มาทำอ่ะ
บนก่อน
เราไม่ได้อยากได้อะไรบนเรา
เราอยากมาทำให้เฉยๆ
อยากให้มีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเราใช้พื้นที่แห่งนี้ในการทำมาหากินเข้าใจไหมเราก็อยากไหว้ท่านเพื่อจะเป็นการแบบขอขอบคุณตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ขออนุญาตใช้พื้นที่อย่างเป็นกิจลักษณะ
ใช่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  ต้องหาวันดีๆ
ต้องดูฤกษ์ไหมต้องดูวันไหม
ต้องดูวันดีๆหน่อย
เอาดาวเรือง5 พวงจากที่
ตำโจ๊กอร่อยจริงปะ
ส้มตำอะไรอ่ะ
ที่ร้านโจ๊กอ่ะ
ไม่รู้
ที่ลุงอ่ะ
คนละคนแล้วคนละคน
คนละคนเปล่าจำผิดเปล่าพี่เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำเลย
ครับขอบคุณ
ตามเขาอยู่ช่อง 25
ใช่ พนันกันเหรอ ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร อ๋อน่าเรียกพี่ว่ามาตูม
3 4
เราก็ดีใจเนาะ
ใคร
พี่มาตูม วันหลังมาเวลาคนทักก็เลยต้องชิงเล่นก่อนไม่ใช่มาตูมนะคะดีเจอ๋องจำได้ถูกไหมทุกคนถูกไหม หลักการที่ถูกต้องของการมาศาลหลักเมืองคืออะไรหมอเต๋อ
ไหว้ศาลเทพารักษ์ก่อนผู้อภิบาลคุ้มครองรักษาเสาหลักเมืองก็หมายถึงว่าการตั้งหลักปักฐานทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวไม่มีวันตกอับ ผู้เป็นมิ่งขวัญ
เป็นมิ่งขวัญ
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
ทั่วราชอาณาจักร
ทั่วราชอาณาจักร
แผ่นดินไทยนี้
แผ่นดินไทย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ที่อยู่ณสถาน
เอานางไม่เห็นเรา
เห็นแล้วเนี่ย
เพิ่งเห็น
ยางรออยู่ไปซื้อพวงมาลัยก่อนสิ
ค่ะ
อ่ะรอนี้เดี๋ยวพี่อ๋องจะไปซื้อพวงมาลัยมาให้
อ้าวอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เอาเงินมา 100 เร็วๆเอาเงินมา100ก่อนเร็วๆ
ไม่มีตังค์เลยอะ
พอเราไหว้ศาลเทพรักษ์ที่นี่เสร็จใช่ไหมครับทั้ง5พระองค์อธิษฐานเสร็จแล้วก็ให้ท่านคุ้มครองอภิบาลรักษาทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองอะไรก็แล้วแต่เสร็จเสาหลักเมืองเนี่ยเป็นการค้ำยันชีวิตเราผู้ใดก็แล้วแต่ที่มาไหว้ศาลหลักเมืองด้วยใจอันบริสุทธิ์แล้วก็แน่วแน่จริงๆเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญไม่มีคำว่าตกต่ำนี่คือดีมากนะสมมุติตอนนี้เท่าไหร่แล้ว60 ล้านใช่ไหม
เป็น100 ล้านเหรอ100 บาท
100 ล้านสิคะ เอาดอกไม้ไปไหว้ข้างในก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้า สามสีกับทองมาแปะข้างนอกนี่แหละ เอาไหมล่ะ
จะได้ไม่ต้องเอารถไปจอดเสียเวลาปะ
รถนะระวังรถที่นี่ขอเกี่ยวเรื่องกิจการงานโดยเฉพาะดอกไม้ตรงไหนดอกไม้เข้าไปข้างในตรงนี้ที่หนึ่งพวง
ครับ
แล้วก็ข้างใน1ดอกแล้วก็ข้างหลังไหว้เลยแล้วเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยมีบทสวดไหว้ขอโปรเจกต์ของงานข้างในนะครับ
อยากได้ทุกโปรเจกต์
เมื่อกี้เราไปขอ ท่านเจ้ากรมวังหน้าเพื่อให้ยศถาบรรดาศักดิ์เราขึ้นใช่ไหมแปลว่าเราก็จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเราก็จะได้โตขึ้นเจริญขึ้นไปขอพระพุทธรูปข้างใน ก็ขอให้กิจการงานขอให้โปรเจกต์ต่างๆที่เราอยากได้ให้ได้ทั้งหมด และมาขอรอยพระพุทธบาทเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำค้ำจุนทำให้ได้งานนั้นจริงๆผู้ใหญ่จะเลือกเราแล้วนะสาธุ นี่แหละ เป็นเคล็ด ถ้าคุณอยากได้เงินที่เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำที่แบบทีเดียวเอาแบบปังเอาแบบรวยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาวัดระฆัง เวิร์กทั้งหมดที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันกลายเป็นพื้นที่ของรายได้หรือเงินทอง
เออใช่
แล้วเขาทำดันทำพื้นที่ลานนี้ให้ยกสูงกว่าที่อื่นแล้วใหญ่กว่าที่อื่นมันกลายเป็นว่าเงินก้อนใหญ่
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาขอจากสมเด็จพระจันโต องค์นี้เสร็จแล้วก็เราจะเข้าไปจะมีวิหารซ้ายกับขวาฝั่งขวาแปลว่าเงินทองฝั่งซ้ายแปลว่าโชคลาภหรือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวเราขอเงินทองก่อนแล้วให้มันได้สำเร็จ แล้วก็เข้าไปไหว้พระประธานข้างในชื่อว่าพระพุทธ ยิ้มรับฟ้า เสร็จแล้วดอกไม้ไปวางแล้วไปปิดทองครับมือนะครับตรงนี้เราจะเอาเงินทองนะครับถ้าทรัพย์สมบัติเราอาจจะปิดเข่าปิดแขนได้ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน สังฆัง
สังฆัง
นิมิตตัง
นิมิตตัง
มหาประสิทธิ
มหาประสิทธิ
ขอจงประสิทธิ
ขอจงประสิทธิ
พระพรชัยเท
พระพิรชัยเทอญสา
นเอาสาธุและกราบลงนะ
ใส่ขนมปังครับทำไมพี่ไม่มีวานิลา ต้องอะไรพี่แล้วไง
วัดกัลยาณี
จำเป็นจ้ะ
สุดด้วยงานของเราอะนะที่เราจะต้องใช้ปากใช้อะไรของเราอะเราใช้ปากมาก
ใช่จ้ะ ใช่เราใช้ปาก
ๆคนละเรื่องแล้ว
การพูดไงเล่า คิดอะไรกันล่ะ การ ทอดรือห่อ
ฝั่งนี้ก็จะมีเรือสำเภาอีกลำหนึ่งแล้วนี่ก็เป็นประตูเข้าไปแล้วจะมีประตูฟ้าดินลอดเข้าไป เอา300ก็ได้ขอ300คุณหารกันนะ มานี่ก่อนมานี่ก่อนที่ประจำ เดี๋ยวใจเย็น จะทำให้ มันเป็นน้ำมนต์พิเศษที่เวลาจุ่มเข้าไป <laughs> จะติดง่ายไปตรงกระถางใหญ่ตามมา
อะไรนี้นะอันเนี้ย
เอาไว้นี่แหละตรงกระถางใหญ่
ห่วง
พนมมือขึ้น เทียนวางงี้ อธิษฐานนะบอกหลวงพ่อสัมปอกงนะ อีหนึ่ง สอง สามวางเลยค่ะ Nope. วางข้างในก็ได้ ตรงนี้มันจะเป็นประตูที่เรียกว่าเป็นประตูฟ้าดินเขาจะให้กั้นหายใจขึ้นไป
เราหายใจได้ตรงไหน
หายใจได้ตรงนู้นนะครับก็กั้นตรงนี้ฟื้บเข้าไปแล้วให้คิดว่า ชนะ
โอเค
สำเร็จเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะนั่นแหละไปเลย
อิทิโย
ปุริโส
ปุริโส
จิตตะจิตตัง
จิตตจิตตัง
สหชังเอหิ
สหชังเอ
โปรเจกต์ไหนอยากให้สำเร็จก็ควักมา หยอดตังใส่ตู้ เปิดควักมาใส่กระเป๋าตังค์ แล้วก็ปิด แบบนี้ แบบนั้นแหละ ใส่เข้าไป เปิด ควักมา ใส่กระเป๋าตัวเองใส่ตัวเองใส่ตัวเอง3ทีใส่ไว้อีกฝั่งนึง แล้วก็ปิดไม่ให้ใครได้ไป เรียบร้อย